โกหกหน้าตาย เพลงของเท่ อุเทน พรหมมินทร์ ปวดไฟดังไฟสุมทรวงทะลวงอกฉัน เมื่อเธอมาตัดสัมพันธ์เอาเมื่อสายไป ใครไหนจะทันตั้งตัวมันหัวใจ หลอกให้หลงงมงาย ใจสุดแสนดำ อยู่ดีพูดมาดื้อๆว่ามีเจ้าของ ช่างพูดได้อย่างช่ำชองไม่ติดสักคำ ก่อนจะรักทำไมไม่บอก เล่าเท้าความ หลอกให้หลงเดินตามรวมตัวถลำใจ จริงๆเธอนะเหรอเธอรู้เต็มอก ใหญ่จึงมาเพื่อพกโกหกหน้าตาย ใจหนึ่งก็รัก จับจิตฝังใจ ใจหนึ่ง ก็แสนจะแค้นเธอ